ลังรอดูเบนฟิก้ากับบาเยิร์นมิวนิกอยู่นะครับ เผื่อบางคนที่ถามว่าทำไมผมไม่ค่อยได้ไลฟ์บอลสโมสรโลกเพราะว่า พอดูเสร็จปั๊บมันเหนื่อยมากมันเช้ามากแล้วผมต้องไปทำงานตอนเช้าพอดีมันก็หลายวันที่เป็นอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าผมพยายามจะไลฟ์บอลสโมสรโลก วันต่อมาได้ไหมพอวันต่อมาคือมันมีงานพอดีไงนึกออกไปแล้วช่วงนี้ผมต้องไปงานศพด้วยมันก็เลยแบบ มันจะเวลามันไม่ทันอ่ะนะท่านผู้ชมก็เลยเนี่ยมีโอกาสมาแล้วก็อยากที่จะมาไลฟ์เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ ว่าง พอสมควรเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้ อาจจะนะคืนนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เป็นเบนฟิก้าบาเยิร์นนะครับเพราะว่า มันเช้ามากจริงเฮี้ยจริงแบบ บอลโลกที่อเมริกา ที่กำลังจะถึงเนี่ยบอกเลยเราเหนื่อยกันแน่ เราจะอยู่แต่บอลโลกไม่ต้องทำเพราะว่ามันต้องเป๊ะๆเลยอ่ะเฮียผมว่าผมต้องแบบเปลี่ยนเวลานอนมาเป็นแบบ 10 โมงเช้าแล้วตื่น 2 ทุ่มอ่ะ <laughs> นึกออกป่ะต้องนอนตามอเมริกา feel นั้นแน่เลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง ยูเวนตุสนิดนึงเพราะว่า หลายคนชอบถามผมเว้ยคือผมเข้าใจไว้หลายคนอาจจะไม่ได้ดูยูเว่ไม่ได้ดูซีรีส์อามาแล้วแบบคนถามผมเยอะมากนะพี่ ไอยิวดีสนี่คือใครวะพี่มันเก่งเทพขนาดนี้เลยอยากให้ทีมนี้ซื้อมากเลยอยาก ให้ทีมของตัวเองซื้อนะ เข้าใจได้แล้วแบบคนก็จะบอกมัวนี่นะมาอยู่ยูเว่นานแล้วเหรอทำไมยูเว่มันเล่นดีผมไม่เห็นจะเหมือนที่พี่พูดเลยพี่ด่ายูเว่มันเกินไปมันเล่นดีมากนะนี่ขนาดตอนตูดอเป็นโค้ชนะเยอะมากผมบอกให้นะเว้ยมันเป็นแบบเอาอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันถามว่ามันเล่นดีไหมมันเล่นดีแต่ท่านผู้ชมต้องอย่าลืมมันเจอใครอ่ะเอาไออิน ไวดาดเอซีอย่างเงี้ย ใจเย็นๆนึกออกว่าถ้าพ่อผมจะพูดคือแบบใจเย็นๆเพราะ พ่อกูชอบบอกกูใจเย็นๆไม่ชอบให้ตะโกนหรืออะไรเงี้ย feel นี้เลยถ้าเป็นพ่อผมบอกใจเย็นๆอย่าพึ่ง มันแบบ มันตบใครอ่ะ 5-0 เอาไออินกับไวดัด 4-1 อย่างเงี้ยมันก็ อย่าเพิ่งไปไว้ใจนะครับแต่ ผมเป็นคนอย่างที่ผมบอกผมพูดตามเนื้อผ้าผมไม่ได้แบบชมยูเว่แน่นอนอยู่แล้วแล้วผมก็จะไม่ได้แบบลำเอียงด่าแต่ยูเว่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังก่อนที่ผมจะไปรอดูเบนฟิก้าบาเยิร์นนะอย่างแรกเลยคือ อีกอร์ตูดอร์ถามว่าเข้ามาเป็นโค้ชแล้วทำอะไรใหม่ที่มอตต้าทำไม่ได้ไหมแต่ผมอยากให้ใครที่เป็นแฟนยูเว่มีใครเป็นแฟนยูเว่บ้างไหมกดตอง9มาใครเป็นแฟนทีมอื่นกดตอง2มาแล้วกันนะไม่ต้องซีเรียสนะมันเป็นแฟนทีมอะไรก็ได้ยูเว่ไม่ก็ได้มีคนเชียร์เยอะหรอก ใครเป็นแฟนยูเว่จะรู้ผมอยากให้ท่านผู้ชมย้อนกลับไปนิดนึงนะลองย้อนกลับไปดูตอนเทียโก้มอตต้ามาใหม่ๆท่านผู้ชมจำได้ไหมเทียโก้มอตต้ามาใหม่ๆแม่งเล่นดีมากนะ ดาวรุ่งได้รับโอกาส นักเตะที่เล่นอยู่ชิ่งบอลกันดีมากอ่ะเนี่ยแฟนที่ไม่ใช่แฟนยูเว่เยอะด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตอนมอตต้าเข้ามาคุมยูเว่อ่ะมันไม่ได้แย่นะ นักเตะยูเว่ตอบสนองดีเล่นกันดีมาก ชิ่งกันดี one touch ฟุตบอล give and go ดีมาก ซึ่ง อันนี้คือคำสำคัญเลยนะ one touch ฟุตบอล give and go ดีมาก give and go ที่ดีมากคืออะไร ผมพูดถึงแมนยูผมพูดถึงอาร์เซนอลแมนยูอ่ะเป็นทีมที่พอแม่ง give and go ดีนะ แม่งจะเล่นดีมาก อาร์เซนอลเป็นทีมที่เล่น give and go ดีอยู่แล้ว แต่จำเลก2ที่เจอเปเจได้ไหม มันกดดัน มันเก่งมั้ง give and go ช้ามากแล้วเล่นไม่ค่อยดี นั่นคือสิ่งสำคัญ บอลมันไหลลื่นได้ในบอลทุกวันนี้มันจะต้องแบบถ่ายเทบอลได้ดีและ give and go ดี เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเป็นคนที่เล่นติกิตากะมาก่อนใช่ไหมทุกวันนี้มันไม่ได้เชิงติกิตากะเว้ย ตอนที่อยู่กับแมนซิตี้อ่ะแต่มันเล่นบอล give and go ที่ดีมาก แล้ว give and go ที่ดีมากเสร็จปั๊บลองมาดูตอนแมนซิตี้ฟอร์มไม่ค่อยดีดิมัน give and go ไม่ค่อยได้ใช่ไหมนั่นคือแบบ บอลยุคนี้สำคัญมากคือมันต้อง give and go ดีคืออะไร สมมุติผมเป็นกองกลาง ได้บอลเสร็จปั๊บเนี่ยกองกลางมากองหลังกำลังเข้ามาเสร็จปั๊บจ่ายบอลให้กับกองกลางอีกคนนึงไอ้กองกลางอีกคนนึงกำลังจะโดนแย่งบอลเสร็จปั๊บแม่ง ชิ่งบอลกลับมาให้ดีมากไอ้นี่ก็ถ่ายเทบอลไปทางปีกพอปีกเสร็จปั๊บมองนิดเดียวจ่ายกลับมาด้วยสัญชาตญาณมันเล่นกันเร็วแล้วจ่ายบอลกันเร็ว ชิ่งกัน1 2 3เข้าไปในเขตโทษอะไรอย่างเงี้ย เล่นแบบเนี้ยมันสำคัญมากเว้ย แต่ยูเว่เป็นทีมที่ทำอันเนี้ยยากมากใครเป็นแฟนยูเว่มึงแบบแทบจะไม่ค่อยได้เห็นยูเว่เล่นอย่างเงี้ยแต่ตอนมอตต้าใหม่ๆเล่นดีมากและเล่นแบบนี้กำลังใจดีทุกคนมันมีความเป็นหนึ่งเดียวกันกล้าเล่นเชื่อมั่นในตัวเพื่อน keyword เลยนะเชื่อมั่นในตัวเพื่อนเล่นกันดีเป็นทีม ฟอร์มดีมาก จนเบรมแมร์มาเจ็บเบรมเมอร์ เสร็จกองหลังเจ็บพอกองหลังเจ็บเสร็จปั๊บเริ่มรวนและเริ่มไปประมาทคู่ต่อสู้และตอนแรกไม่เสียประตูนานมาก เล่นดี หลังแน่นด้วยหลังๆมาพอเริ่มเบรมเมอร์เริ่มเจ็บเริ่มพลาดเริ่มอะไรเสร็จปั๊บเริ่มไปประมาทเขาโดนบ้างคราวเนี้ยไอ้ความเป็นหนึ่งเดียวไม่มีแล้วเชื่อฟังโค้ชไหมก็ไม่เต็มที่และออกทะเลโค้ชก็กดดันกูก็ไม่รู้จะแก้ไงก็ต้องไปปรับนู่นปรับนี่ออกทะเลกันไปหมดเลย มันเป็นแบบ domino effect กองหลังคนนี้เจ็บอ่ะทีมต้องปรับเล่นแบบนี้อ่ะทีมเสือกไปประมาทอีกโดนอีกไอ้เฮียคราวนี้เอายังไงกูกดดันและไอ้เฮียโค้ชก็กดดันก็ต้องไปแก้นะแต่คนนี้เล่นไม่ดีอีกคนนึงลงมาเปลี่ยนตัวกันเยอะมอตต้ามันไม่ได้แย่นะ สิ่งเดียวที่ผมติมอตต้าคือ แม่งเสือกไป rotation ทุกแบบ กูไม่เคยได้ดู11ตัวจริงเหมือนเดิมทีมเดิมเลยท่านผู้ชมผมพูดถูกไหมกดตองเก้ามาแม่งเปลี่ยนทุกครั้งไอ้เฮียยิ่งกว่าทิงเกอร์แมนคลาวดิโอลานิเอลี่ซูเปอร์ตำนานอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลยคิดว่านั่นคือปัญหาของมอนต้า พอมันเริ่มมีปัญหามันเลยเล่นไม่ค่อยได้ยูเว่เป็นอย่างนี้ ย้อนกลับไปอีกเปียโลมาใหม่เทพเหมือนกัน แล้วพอมันเริ่มพลาดเริ่มมีปัญหานะแม่งก็ออกทะเลเหมือนกันนั่นคือปัญหาเว้ยแต่ทำไมตอนนี้ตูดอถึงทำให้ยูเว่เล่นดีใช่ไหมมีปัญหาอะไรเหรอ โอเคอยู่ปะเนี่ย โอเค <coughs> ตูดอพอเข้ามาคุมอ่ะ มันพยายามจะปรับสมดุลทีมปรับสมดุลยังไงนักเตะทุกคน ต้องเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัด เล่นเลย โค้ชซาเฟลบอกว่า36นัด ไม่ซ้ำสักนัดเดียว แม่งไม่เคยซ้ำเลย ตูดอเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยปรับที่ทัศนคติของนักเตะหลายๆคนที่แบบมันเหมือนแบบต่างคนต่างเล่นบ้างคอนเซเซาแม่งไม่จากที่ไม่ค่อยจ่ายแล้วแม่งแทบไม่จ่ายเลย ไอ้เหี้ยกองหน้าพอยิงไม่ได้แม่งก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน เล่นกันเลอะเทอะแล้วอะพอตูดอเข้ามาเสร็จปั๊บปรับทุกคนที่เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดก่อน แล้วก็ เขาเรียกอะไรเหมือนสร้างกำลังใจให้นักเตะเหมือนแบบช่วยกันมากขึ้นสู้กันมากขึ้นวิ่งเพสกันมากขึ้นไม่ใช่เหี้ยกองหน้าวิ่งเพสคนอื่นแม่งไม่เพสอะไรเงี้ย พอทำแบบนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยผลมันเริ่มดีขึ้นแล้วพอมันเริ่มแบบชนะจนได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเงี้ยกำลังใจมันดี ยูเว่ก็จะไม่มีข่าวอยากคุยกับคอนเต้อยากคุยกับคนอื่นต่อที่จะเอามาคุมกาสปารินี่อย่างเงี้ยจนท้ายที่สุด ไม่มีใครมาเลยนะครับแต่ทางนักเตะเองอ่ะก็เหมือนไปคุยกันว่าอยากให้สโมสรนะเก็บตูดอไว้เพราะว่าตูดอเหมือนแบบเข้าใจนักเตะแล้วก็มีความเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วรู้สึกว่าทุกคนมันตอบสนองกับการซ้อมของตูดอ พอตูดอก็ได้มาคุมสโมสรโลกต่อเซ็นสัญญาต่อด้วยนะครับก็ได้คุมเป็นโค้ชยูเว่เต็มตัวแล้วพอมาเล่นเสร็จปั๊บอ่ะเราได้เห็นนักเตะที่ มันปลดล็อก ที่แบบยูดีจากที่แบบเล่น ไม่รู้จะยังไงและชิ่งกับเพื่อนก็ไม่ได้ ยิงก็ไม่ค่อยได้ กดดันตัวเองไปอีกแต่พอเริ่มเล่นเข้าขากับโคโลมัวนี่เริ่มเล่นเข้าขากับเคฟเฟรนตูรามนักเตะเริ่มทำงานเป็นหน้าที่ไม่ใช่ต่างคนต่างวิ่งมั่ว บอลมันก็ดีขึ้น แมตช์แรกที่ยูเว่เจอถึงแม้มันจะเจออัลไอน์น่ะ มันก็ ปกติท่านผู้ชมถ้าคุณเป็นแฟนยูเว่มาคุณจะรู้ว่าเชื่อผมเหอะยูเว่ไม่ว่ามันจะเจอใครก็ตามอ่ะต่อให้มันไปเจอ BG เจออะไรก็ตามนะเชื่อผมเว้ยเจอลีกไทยก็ตามอ่ะ feeling มันจะนิสัยเสียมันจะชอบเหมือนแบบเล่นเหี้ยๆไม่เต็มที่อย่างเงี้ย และโดนยูเว่อุ่นเครื่องไม่มีใครอยากดู เพราะว่ามันชอบแพ้มั่วซั่วแล้วก็เล่นแบบไม่เอาเหี้ยอะไรอ่ะ feel นั้นอ่ะ แต่พอเรามาดูในถึงแม้มันจะเป็นเอาอินก็ตามอ่ะมันโชว์ให้เราเห็นได้ว่าอย่างน้อยยูเว่มันเล่นกันเป็นทีมมากขึ้นมันเล่น give and go มันเล่นบอลเร็วบอลสมัยใหม่อ่ะไม่ให้ไอ้เหี้ยคลองบอลไปซ้ายไปขวาไปไม่น่าจ่ายกลับหลังไอ้เหี้ยเบื่อสัสๆอย่างน้อยตูดอมามันพยายามจะให้นักเตะเล่นพยายามให้สร้างเกมลุกขึ้นหลังรั่วไม่เป็นไรอ่ะลองสร้างเกมลุกต่อให้กองหน้ามันได้มีผลประโยชน์บ้างอ่ะนึกออกป่ะให้มีประโยชน์กับทีมบ้างอ่ะแล้วมันก็เล่นอย่างนี้กดดันคู่ต่อสู้ไปเรื่อยจนมันทำประตูได้สม่ำเสมอโคโลมัวนี่เหมาไป2ยูดีอีก1แล้วก็ฟรานซิสโกคอนไซเซา ยูดีอีก1แล้วคอนไซเซาอีก2นะครับก็ชนะเอาอินไปได้5-0ถือว่าทำได้ดีมาก พอมาเจอกับไวดัด FC อ่ะ AAC อ่ะ ไม่ง่ายนะเว้ยเพราะไวดัดแม่งเล่นแรงชิบหายแล้วท่านผู้ชมได้รู้ไหมว่าบอลสโมสรโลกอ่ะ บอลสโมสรโลกอ่ะ คือมันโดนปรับเรื่องใบเหลืองใบแดงเยอะมากเลยเว้ยแบบหลายหมื่นยูโรอ่ะหลายหมื่นเหรียญเลยนะมึงโดนปรับอ่ะเก็บใบเหลืองไปทีมโดนปรับเยอะมากนะ กรรมการมันก็เลยไม่ค่อยให้ใบเหลืองมันก็เล่นแรงขึ้นเล่นแรงขึ้นนะครับไวดัดอ่ะเล่นแรงนะแต่ยูเว่ยิงประตูเร็วแล้วก็เป็นยูดีแต่ทำประตูได้เร็วมากแล้วมันเป็นการชิ่งกันอีกแล้วเห็นป่ะ 1-2 เจาะตรงกลางชิ่งเข้าไปเสร็จปั๊บยิง ฉลับก็ตามแต่มันก็เป็นประตู 1-0 นะครับหลังจากนั้นมายูดีแม่งซัดเต็มข้ออย่างสวยพุ่งเข้าสามเหลี่ยมเลยเป็น 2-0 แล้วยูเว่ปัญหาของปีนี้คือหลังแม่งชอบพลาด พอหลังพลาดเสร็จปั๊บมันขึ้นเยอะไง feel เดียวกับแมนซิตี้เลย ไอ้เหี้ยไวดัดแม่งแข็งมากแม่งอัดทุกคนไอ้เหี้ยสไลด์เอาแม่งคือเข้าแรงตลอดจนหลังๆยูเว่ไม่ต้องเข้าแรงบ้างอ่ะ แต่ยูเว่เป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่ผมชอบบ่นแมนซิตี้อ่ะมันสร้างเกมรุกเพลินจนแบบหลังแม่งลอยพอหลังลอยเสร็จปั๊บแผงแม่งยืนไม่ค่อยดีโดนจ่ายเข้ามาเสร็จปั๊บเขาชิปเข้าไปเป็น 2-1 หลังจากนั้นไวดัดมันก็เข้าหนักเหมือนเดิมยูเว่ก็พยายามจะทำประตู แซงเป็น 3-1 ได้จนแบบ คัมบิอาโซมา วอลเล่ชนเสาไปทีนึงนะแล้วจนท้ายเกมมายูเว่ก็มาได้ประตูจากยูดีอีกลูกหนึ่งนะครับที่มูอานี่จ่ายมาอย่างสวยแล้วก็ล็อกกลับมาแล้วแปเข้ามุมนะครับเป็น 3-1 แล้วท้ายเกมยูเว่ได้จุดโทษแล้วก็วลาโฮวิชก็มายิงจุดโทษทำให้ยูเว่ชนะไป4-1ได้ คือการเล่นน่ะสิ่งที่พัฒนานะผมบอกได้เลยว่ามันเล่น 1-2 มากขึ้น give and go คือให้บอลแล้ววิ่งไปให้บอลแล้ววิ่งไปแล้วพยายามจ่ายบอลตัวว่างแล้วก็เล่นกัน support กันดีเพราะว่าสามเหลี่ยมอยู่ทั้งเกมนะท่านผู้ชมได้เห็นไหมกด7มาแล้วกัน ยูเว่สร้างสามเหลี่ยมได้เยอะมากปกติอ่ะ ไอ้เหี้ยยูเว่สร้างสามเหลี่ยมไม่ค่อยได้อย่างมากแม่งมีแค่2เหมือนแบบแค่ขอบนึงอ่ะยังไม่ครบ3ตัวแล้วมันชอบเสียบอลง่ายเพราะทุกคนจะโดนกดดันแต่2แมตช์ที่ยูเว่เล่นในบอลสโมสรโลกอ่ะมันยังมีการแบบขยับเขยื้อนสร้างสามเหลี่ยม support กัน เกมรับ support เสร็จปั๊บขึ้นไปเกมรุกแม่งตัวแม่งช่วยกัน support ได้ดีมากอันนี้คือผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็กำลังใจนักเตะมันดูแบบช่วยกันสู้ไปด้วยกัน แต่อย่างที่ผมบอกอ่ะ ปัญหาของยูเว่ไม่ใช่ว่ามันเล่นดีไม่เป็นแต่มันไม่ชอบเล่นดีเรื่อยๆไม่รู้ทำไม มันจะชอบเล่นดีเล่นดีเล่นดีและชอบไปเหมือนแบบเอาชัวร์เอาสบายอยากเก๋าอ่ะเฮียนึกออกป่ะ มึงเล่นแบบตั้งใจเล่นไปเลยดิเหมือนตอนที่คอนเต้อยู่ผมถึงบอกไงว่าคอนเต้เป็นคนที่ดีมากมันทำให้นักเตะแม่งไม่นิสัยเสีย นักเตะพอมันเล่นดี7แมตช์8แมตช์10แมตช์12แมตช์ไอ้เหี้ยแม่ง chill จ่ายบอล act art อ่ะ ไม่รู้ทำไมแล้วบอลอิตาลีชอบเป็นมากเหมือนกูสบายแล้วกูเล่นสบายดีกว่าจะไปเหนื่อยทำเหี้ยอะไร feel นั้นอ่ะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ยูเว่ต้องแก้อย่างที่สอง พอมีปัญหาขึ้นมาพอมันเริ่มฟอร์มดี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 แล้วพอเริ่มแพ้ แม่งจะชอบออกทะเลเลยอันนี้ต้องห้ามเป็น ผมเล่นบอลเป็นเป้าเหรอปาน ที่ถามผมอะถามผมเลยถามคนอื่น ถามผมนะถามคนอื่น แพนอะแพนเกียวแพนอะ ถามใครมึงถามใครมึงถามกูหรือมึงถามคนอื่น เล่นบอลเป็นดิ ผมไม่อยากได้แจ็คสันมาร์ติเนสเหรอ ถ้านิโคลัสแจ็คสันเนี่ยไม่อยากได้เลยนะ ผมเล่นบอลได้6 ขวบอ่ะ ก็โอเคพอเล่นได้ อ่ะ นิโคลัสแจ็คสันอ่ะ และยูเว่เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้นะเว้ย ชอบไปเอานักเตะแบบ ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ชัวร์และเอามาให้ทีมกูไม่ชัวร์อีกอ่ะเข้าใจป่ะ แบบนิโคลัสแจ็คสันน่ะจะเอามาทำเฮียอะไร เก็บมอยส์คีนไว้ไม่ดีกว่าเหรอถูกไหมมันแต่นิโคลัสแจ็คสันผมให้มันอย่างนะมันเป็นนักเตะที่มีความมั่นใจ มันพลาดเยอะมากนะแต่มันยังแบบเหมือนแบบก้มหน้าเล่นบอลต่อมันไม่แบบเฮ้ยกูยิงไม่ได้เลยไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วมันไม่งอแง มันพลาดเยอะมากนะแต่มันยังมีเขาเรียกว่าเหมือนแบบ ความมันไม่ความมั่นใจนะมันเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ เหมือนแบบกดไอ้ความกดดันออกทิ้งออกไปได้อะมันโฟกัสดีมากนะอันนี้ผมยอมไม่ได้พูดแบบ เด็บหรือว่า แซะเขานะอันนี้ผมชมจริงๆนะมันน้อยคนนะที่ทำได้แม็กควายเป็นอีกคนหนึ่งนะที่แบบมันแม็กควายอีกแบบหนึ่งนะแม็กควายมันพลาดเยอะมากจนแบบมันฝ่อไปแล้วอะแล้วมันดึงตัวเองกลับมาได้อันนี้ก็น่านับถือนะเว้ยคือท่านผู้ชมลองคิดดูดิเอาใจเราไอ้เหี้ยเหนื่อยเลยเอาใจเราไปใส่ใจเขาอะ เราจะรู้สึกยังไงอะนิโคลัสแจ็คสันโอ้โหเฮียเราพลาดแบบนั้นนะเฮียขาสั่นแล้วอะ ให้แม่งอย่างเดียววลาโฮวิชเก่งไหมเหรอ เก็บไหมหรือว่าเก่งไหมถ้าเก่งไหมอะผมว่ามันเก่งแต่คือมันต้องมีอย่างที่ผมบอกมันพอมันเริ่มยิงไม่ค่อยได้เพราะเพื่อนไม่ได้จ่ายมันหงุดหงิดแล้วมันเล่นไม่ค่อยออกแล้วพอมันเล่นไม่ค่อยออกมันเร่งแล้วก็ยิงพลาดเยอะแล้วก็ยิ่งกดดันตัวเองก็เล่นไม่ค่อยออกนะแต่มันเป็นกองหน้าที่เก่งแต่มันต้องมีคนปั้นให้ได้อะ คือตอนนี้ผมว่าถ้ายูเว่จะซื้อใครนะมึงซื้อเซนเตอร์ดีๆขอร้อง ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากเพราะมึงโง่มาเยอะมากแล้วยูเว่มึงโง่กับกองหลังดีๆเยอะมาก โรเมโร ยูเว่มึงให้โอกาสเขาไม่กี่แมตช์มึงขายเทเขาทิ้ง ดีนฮุยเซ่นกูบอกมึงแล้วท่านผู้ชมเป็นแฟนยูเว่จำได้ไหมที่ผมบอกอ่ะกดตองเก้าเลย แมตช์แรกที่ดีนฮุยเซ่นลงเล่นให้ยูเว่กูยังรู้เลยว่ามันเก่งเก็บไอ้เหี้ยนี่เลยผมพูดได้แมตช์แรกเลย เสือกไปปล่อยให้โรม่ายืมหลังจากนั้นมึงยังจะขายอีกเหี้ยเห็นฟอร์มแล้วก็ดีแล้ว ขายโคตรถูกควายเหี้ย แต่ เนี่ยงงแล้วอีกเยอะเลยยูเว่เนี่ยชอบปล่อยกองหลังดีๆทิ้งเว้ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วไปซื้อกากมาเนี่ยคราวนี้กูขอร้องมึงซื้อดีๆเหอะ ซื้อกองหลังเซนเตอร์ตัวหนึ่งเดมิลามันเข้าใจมันเจ็บเข่าเสร็จปั๊มกลับมาไม่เหมือนเดิม ซื้อกองหลังเซนเตอร์ตัวหนึ่งดีๆกองกลางผมว่าควรซื้อนะครับผมว่าควรซื้อเพราะว่าคุปไมเนอร์เนี่ยหวังว่ามันจะดีขึ้นแต่แม่ง ปีกผมโอเคแล้วถ้าได้คอนไซเซาได้จบนะแล้วราคานี้จบเหอะ มัวนี่ลองคุยกับเปเจดูเพราะมัวนี่อยากอยู่ต่อไอ้สองคนนี้ผมโอเคแล้วถ้าได้มายูดีเป็นทางฝั่งซ้ายโอเคไม่มีปัญหามากกองกลางตัวลุกอ่ะ ผมอยากได้คนหนึ่งปล่อยดักลัสลุยไปเชื่อ ไม่ต้องให้โอกาสแม่งแล้วดักลัสลุยอ่ะ เคฟเฟรนตูรามเป็นตัวสำคัญของทีมโลคาเตลลี่เป็นตัวสำคัญไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วตรงนี้ผมโอเคนะครับจริงๆผมอยากได้นะกองกลางตัวลุกตัวหนึ่ง กองกลางเซนเตอร์ฟิลด์ตัวหนึ่ง แล้วก็เซนเตอร์ตัวหนึ่งแค่นี้ minimum ถ้าแบ็กจะปล่อย VR กับ ปีกเอมบังกูล่าให้นอตติงแฮมฟอเรสต์อะ ราคาน่าอยู่ประมาณสักเขาน่าจะคุยจบที่ประมาณสัก30กว่าโอเค2คนนี้แล้วก็ค่อยไปหาแบ็กใหม่ก็ได้แต่ถ้าแบบ ถ้าณตอนนี้ไม่ปล่อย VR ผมก็ยังโอเคปัญหายูเว่ไม่ใช่แบ็คปัญหายูเว่แม่งคือเซนเตอร์ตัวหนึ่งแล้วก็กองกลางตัวหนึ่งแล้วก็กองกลางตัวรุกตัวหนึ่งแค่นี้ผมว่าไม่มีปัญหาละนะไม่ต้องซื้อแพงซื้อใช้งานได้ดีๆที่มันมีความสามารถหน่อยไม่เอาแบบเลอะเทอะขอแค่นั้นจริงๆนะ เคียซ่าจริงๆมันเก่งแต่ผมบอกแล้วว่ามันมีอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังแต่ผมว่ามันหายแล้วแต่คือเหมือนแบบผมเชื่อว่าสล็อตอ่ะเป็นเราอ่ะเราก็ไม่กล้าว่าไอ้เหี้ยทีมมันดีอยู่มันจะไปหาเรื่องเปลี่ยนให้โอกาสเคียซ่าเยอะทำไมอ่ะเพราะทีมมันกำลังลุ้นแชมป์อยู่ทีมกำลังเล่นดีอยู่อย่าไปแก้อะไรเลย อะไรยังไม่พังอย่าเสือกไปซ่อมมัน feel นั้นอ่ะผมว่าสล็อตแม่งคิดงั้นท่านผู้ชมคิดผมไม่ละกดหนึ่งมาแล้วกัน ใช่ไหม แต่ผมโอเคผมว่ายูเว่ปัญหามันอยู่สภาพจิตใจมากกว่า มันทำพลาดแบบเดิมเยอะเว้ย มันเป็นอย่างเงี้ย บ่อยมาก เดี๋ยวมันต้องให้นักเตะไม่นิสัยเสียคล้ายๆแมนยูอ่ะแมนยูมันไม่เป็นนักเตะมันไม่ได้แย่ แล้วโค้ชที่เข้ามาคุมก็ไม่ได้แย่แต่มันแค่บางช่วงนักเตะมันไม่เอาแล้วมันไม่ฟังอะไรแล้วมันก็ไม่ฟังอ่ะ ท่านผู้ชมไปดูนะใครเป็นแฟนแมนยูบ้างหรือว่าใครที่เป็นแฟนทีมอื่นแต่ได้ดูแมนยูบ้างแมนยูมันไม่เล่นแย่นะเว้ยมันเล่นดีเป็นแต่มันไม่ค่อยชอบเล่นดีไงมันชอบไม่เอาอ่ะมันชอบไม่ตั้งใจเล่นเต็มที่ที่มันรู้ว่ามันเล่นได้ แมตช์เจอ บิลเบาอ่ะมันเล่นดีมากได้นะแต่ มันไม่เล่นแบบเนี้ยมันไม่ชอบเล่นแบบเนี้ยเหมือนกับยูเว่ยูเว่มันเล่นดีได้แต่มันไม่ชอบเล่นมันชอบ act hard ชอบแบบเล่นครึ่งนึงไม่เอาจริงอ่ะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรารอดูเบนฟิก้าบาเยิร์นกันท่านผู้ชมแล้วไอ้เคียวพันนี่หายไปไหนเนี่ยที่มันถามกูอ่ะก็คือถามกูเสร็จปั๊บไปเลยเหรอ ผมว่าผมเล่นบอลเก่งกว่าปากมันอะบอกได้แค่นี้ ขนาดปากมันเก่งนะแต่กูว่ากูเล่นบอลเก่งกว่าปากมันอะแค่นี้พอละขอบคุณมากนะท่านผู้ชมเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวดูบาเยิร์นเบนฟิก้ากัน มีใครชอบดูสโมสรโลกไหมผมชอบดูมากนะผมว่าสนุกนะแต่ที่ไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่าบางทีมันเป็นแบบเฮียทีมใหญ่เจอทีมเล็กกูขี้เกียจดูกูดูแต่กูขี้เกียจไลฟ์แบบพูดตรงๆเลย เอาจริงๆมันเหมือนแบบมันเยอะเกินอ่ะ บางที ดูไปแล้วมันก็แบบเฮีย มันยังไม่สุดอ่ะ นึกออกไหมจะให้กูดีใจเฮียยูเว่ชนะอาร์อิน 5-0 มันก็ไม่ใช่อ่ะนึกออกป่ะแต่เบนฟิก้าบาเยิร์นเนี่ยน่าดู แล้วท่านผู้ชมได้ดูไอ้แมตช์เชลซีสะดุดป่ะ ไอ้เหี้ยก็น่าแปลกใจเหมือนกันด้วยวันนั้นอ่ะแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแล้วอากาศมันร้อนด้วยนะครับขอบคุณมากนะเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูเบนฟิก้าบาเยิร์นกันครับ ดูอยู่แล้วผมดูที่ home theater ที่บ้านเลย for Rudy พี่ฟานจะไปดู F1 The Movie ไหมฮะดูดิ ได้ดูตัวอย่างใน Apple ยัง ได้ดูกันยังกด 9 ใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างใน iPhone กด 1 มา แนะนำไปดูเลยเข้าไปใน Apple TV อ่ะแล้วกดดูเลย แบบมันเจ๋งมากเพราะโทรศัพท์เรามันสั่นได้อะมันทำระบบสั่นเป็นเหมือน 4D ให้เราดูจากมือถืออะเครื่องยนต์สั่นเหมือนสั่นเลยเหมือนจอย Play 5ลองเข้าไปดูตอนนี้เลยมึงเปิดตอนนี้ แล้วดูเสร็จปั๊บมาคอมเมนต์บอกผมในคอมเมนต์อันนี้ด้วยนะว่าไปดูมาแล้วเจ๋งขนาดไหนจริงๆ ต้องไปดูมันตัว trailer อะ สุดตีน ใช่เขาเรียกว่า แม่งคือแน่นอนอะ A love letter to Formula One ไงไม่ใช่ A love letter to aviation แล้ว4D แบบมือถือไปดูแม่งเจ๋งจริงเปิดเสียงดังๆเลยมือสั่นโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะแล้วมันเป็นแบบมันไม่ได้สั่นมั่วซั่วนะไม่ได้สั่นแบบจอยเพย์2อ่ะมันสั่นจอยเพย์5 haptic feedback อ่ะแบบรู้สึกได้เลยว่าเปลี่ยนเกียร์รู้สึกได้ว่านี่คือล้ออ่ะ แล้วคอมเมนต์มาบอกผมในนี้ว่าแม่งเจ๋งจริงนะขอบคุณท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับ